สวัสดีครับ ผมบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับ อ่าบริถ่ายคลิปโดนครับวันนี้มา ถ่ายคลิปอัปเดตพาพี่น้องชม สวนชม ห้างที่กำลังเฮ็ดอยู่ครับ อันนี้เฮ็ดเวียกจน หน้าดำเบิด อ่าพอดีเชื่อม แสง แสงที่เขาเชื่อมครับ หน้าดำเดี๋ยวก็ลอกอีกเมื่อกี้มือจะลอก แต่ยังบุกยังลุยกันอยู่นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องอัปเดตเบิง สวนจักหน่อย บรรยากาศยามเช้ารถเบาเอก็ยังจอดอยู่ครับนอกไส้อยู่ ซอย ยังบ่ได้กลับ เดี๋ยวเบิ่งทั้งพี่นางเอกเขากำลังหนึ่งเขาล่างถ้วยอยู่ครับ นางเอกเขา <laughs> แม่บ้าน หนึ่งเขาล่างถ้วย เห็นได้กินครับบรรยากาศเช้า อากาศก็ยังเย็นอยู่ครับพี่น้องครับอยู่ คำตะกาเนี่ย ตะวันยามกลางเว้นฮ้อนครับ ยามตอนเช้าก็ยามตอนแรกนี่หนาวแต่ก็ยังดียังไข้กว่า สองสามอาทิตย์ที่แล้วหนาวจัดครับนี่ก็อากาศกำลังเย็นสบาย โอ้นางเอกเขา ล้างถ้วย ล้างถ้วยตลอด พี่น้องมาหาได้ล้างดู <laughs> แล้วก็เป็นหนึ่งเขาไว้ หนึ่งเขาไว้ หนึ่งเขาตั้งหัวเขาไว้แล้วก็เฮ็ดเวียครับแม่บ้าน น้องที่เอากะนอนอยู่ในเต็นท์อยู่นะครับพักกันกลางเต็นท์เพราะว่ามันหนาวครับ มีเต็นท์ผู้ละอัน เบาเอก็นอนเต็นท์ข้างในเอาไปจอบเบิ่งเบาเอครับ นี่ครับเต็นท์เบาเอ ตอนนี้กำลังนอนอยู่ บรรยากาศยามเช้าๆเดี๋ยวพาพี่น้องไปอัปเดตทั้งปีครับ ครับนี่เป็น นี่เป็นอ่าเฮือนปูนที่อยู่ข้างๆกัน แต่ว่าตอนนี้จะเฮ็ดไว้ประมาณนี้ครับเพราะว่าสาเหตุที่ต้องก่อก่อนเปล่าเฮ็ดเนี่ยเพราะว่าจะเฮ็ดต้องใส่ห้องน้ำนี่ครับตอนนี้เราจะมีห้องน้ำใส่ที่ ที่เป็นถาวรแล้ว ได้อาบน้ำจุบเจียแล้วบัดนี้ได้ ใส่จุบเจียแล้ว หลังจากที่ อ่าอยู่นี่มาเป็นปีจะครบปีนึงครับ เมื่อก่อนก็ต้องใส่บักจกไปขุด อ่าแล้วก็เริ่มมาเป็นห้องน้ำชั่วคราว โถส้วมจากผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์เพิ่นเอามาฝากชั่วคราวบัดนี้ก็สิติด ติดตั้งจุบเจือแล้วครับนี่สร้างบนเทพื้น ไว้เมื่อวานนี้ นี่ เทพื้นไว้ มีช่องลม กับพัดลมดูดอากาศ แล้วสิติดตั้ง เป็นชักโครกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราติดตั้งเป็นชักโครกที่เตรียมมาไว้ ก็จะเฮ็ดห้องน้ำ ไว้สะก่อนหลังนี้ หลังนี้ไม่มีอย่างครับหลังนี้ก็แค่ก่อกำแพงนี่แหละครับ ก่อกำแพงหลังน้อยๆครับหลังหกเมตร คูณเจ็ดเมตรเออประมาณครับห้าเมตรคูณเจ็ดเมตรครับ อ่าก็แค่ก่อกำแพงแล้วก็ฉาบซื่อๆครับ ฉาบคัดมันธรรมดาแล้วก็มีหลังคา ห้องนี้ ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าตอนนี้ดวงอาทิตย์ พ้นปลายใหม่ยังมีหมอกครับยังยังสังเกตสังเกตเบิ่งยังมีหมอกขาวๆยามมื้อเช้าอยู่อากาศกำลังเย็นสบาย นี่คือ หน้างานที่ ผมลุยกัน กับบ่าวเอ มา สิพอเดือนหนึ่งแล้วครับ เหล็กทุกตัวผมเชื่อมครับเชื่อมเองกับเชื่อมเองกับมือ ก็ได้บ่าวเอ จับซอยจับบายซอยขอบคุณน้องชายครับที่ที่อยู่ ซอยเฮ็ดเวียกตอนนี้ไปฮอดขั้นตอนการว่างครับเบิ่งทางพีจักหน้อยจันทันเสร็จแล้วครับ จันทันหรือสะยั่วบ้านเฮานี่ตอนนี้ผมใส่เสร็จแล้ว ใส่สะยั่วเสร็จแล้ว อ่า เมื่อวานนี่ก็ได้ว่างแปรไปแล้วเส้นหนึ่งสองเส้น แปร แปรหรือ ขาวบ้านเฮา เราเอิ้นว่าว่างขาว ว่างแปรนี่ครับ แปรนี่ใส่เป็นเหล็ก นิ้วคูณนิ้วครับกันว่าในนิ้วคูณนิ้ว จะว่าง ทุกระยะ สามสิบสองครับ สามสิบสองเซนติเมตรเพราะว่าที่ใส่กระเบื้องครับกระเบื้องเพราะว่าอ่า มันก็บ่สูงปานใดครับ ก็เลยใส่กระเบื้องมันสิเฮ็ดให้ บ่ฮ้อนปานใด ก็เลยสิเอากระเบื้องปู วาง สะยั่วเสร็จแล้ว วางแปรมื้อนี้สิวางแปรวางแปรเสร็จสิ สิมาซอย อ่าตัวค้ำ ตัวค้ำจันทันนี่ แล้วก็ มาซอยเส้น ใส่เส้น ใส่เส้นใส่เส้นอ้อม วางตรง ทาสีกะเซ็ตครับ เซ็ตโครงสร้าง อ่าเซ็ตโครงสร้างนี่ครับ ซ้ำว่าเซ็ตแล้วครับ ทาสีเก็บสีก็คือเซ็ตนี่คือห้าง ห้างน้อยๆของ ผมครับที่มีความฝันไว้แต่แรกครับน้องปิ่นว่าเราอดทน เอ่อ สู้กันมาเพื่ออยากมี บ้านหลังน้อยๆแล้วก็มีหม่องปลูกผัก ตอนนี้ฝันของเราเป็นรูปเป็นร่างแล้ว พอขึ้นโครงทาสีเสร็จนี่ก็ ซ้ำเสร็จครับเพราะว่างานโครงสร้าง มันใช้เวลาแล้วก็มันยากในจักหน่อย แต่ว่าถ้าเสร็จขั้นตอนนี้ ที่เหลือก็มีแค่ ซื้ออุปกรณ์มามุง ซื้อ ไม้เชื้อรามาใส่ ซื้อพื้นมาติดตั้งเลยครับเอาง่ายๆคือมันมันติดตั้งเลยถ้าเรา มีทรัพยากรมี อุปกรณ์พร้อม แต่สิ่งที่เราได้เฮ็ดคือโครงสร้างโครงสร้างเราต้องเฮ็ดให้แล้วตอนนี้โครงสร้างของผม น่าจะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลืออีกนิดหน่อยอีกว่าง ว่างแปรหรือว่างขาว ว่างขาวเสร็จแล้วก็ ว่างเส้น แล้วก็ไล่เก็บรายละเอียด แล้วก็ไล่เก็บสีแบบนี้ งานสีก็สำคัญครับเพราะว่า มันจะยืดอายุการใช้งาน ของโครงสร้างถึงแม้ว่าผมสิใส่กันมาในก็จริงครับ แต่ผมก็จะมาเก็บสีครับ ต้องเก็บแผลเชื่อมแล้วก็เก็บทั้งเบิดเลยครับบ่ได้เก็บแค่แผลเชื่อม ผมจะทาสีสีที่ทากับเหล็กกันมาใน ทั้งเบิดครับเพราะว่า ยืดอายุการใช้งานมันมันก็เป็นบ้าน บ้าน ของเฮาเอง แล้วก็เป็นสิ่งที่บ่บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดกันดูครับบ้านมันเป็นเงินก้อนใหญ่ในชีวิตเอามาเฮ็ด แล้วต้องเฮ็ดให้มันดีๆจบเจือนี่ครับตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้องครับ อยู่ริมน้ำ ขนาด หกคูณแปดครับ เดี๋ยวเซตตัวนี้เซตหลังนี่เซตปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยจะ ต่อ ต่อระเบียง ต่อระเบียงนี่ ก็ใส่เหล็กหกคูณสอง เอาหนาแน่นจักหน่อย เหล็กหกคูณสองอ่ะซ้ำขนาดครับตัวบ้านครับ เดี๋ยวจะมาต่อระเบียง ต่อระเบียงขนาดสี่คูณหกเมตร อ่า ห้องนี้จะสามเมตรครับแต่ว่าจะค่อนออกไปอีก ค่อนไปอีกจะเมตรห้าสิบสี่เมตรห้าสิบคูณหกเมตร เอาไว้ไว้นั่ง ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับนี่พระอาทิตย์ขึ้น ด้านนี้ เอาไว้ชมพระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้าเอาไว้เบิ่งสวนเอาไว้ชมป่าครับ เอาไว้นั่งกินข้าว กับเฮ็ดกิจกรรมกับครอบครัวครับ เอาไว้ต้อนรับ ญาติพี่น้องมาเยี่ยมมายาม พี่น้องมาแต่สปป.ลาว นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับบรรยากาศดีครับพระอาทิตย์ก็ กำลังขึ้นพ้นปลายไม้เวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก หกโมงกว่าครับ อากาศเย็นสบาย ตอนนี้ เอ่อผมกับเง่า <laughs> หนวดกับเง่าครับบ่ได้ไปตัดเลยก็คือลุยผมแต่ละมืออ่าสวัสดีครับป้าชานนี่
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไส้เขาคั่วพากินพาเที่ยวครับ
ครับ
เดี๋ยวพา พาไปชมหมองเพิ่นอยู่ตัวครับ
ครับ
โอ้ได้การตัวพี่น้อง
ครับ
สำนักงานเพิ่นสำนักงานเคลื่อนที่
ครับ
เออออฟฟิศวันออฟฟิศวัน นี่ครับผู้ชายเข้าครัวพากินมาเที่ยวเพิ่นกะ อยู่สว่างแดนดินครับเป็นคนบ้านเดียวกันกับบ่าวนิพนธ์นี่แหละครับคนสกลนครคือกัน มาเยี่ยมมายามปลาชานกะ มาเรียนน้ำลายเทื่อแล้วนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าก็ได้ปลาซ่านครับมาเฮ็ด มาเฮ็ดได้กินให้กิน ได้ผู้ชายเขาครัวพากินพาเที่ยวเพิ่นมา มาเฮ็ดเมนู ให้บ่าวนิพนธ์กินข้าวตอนยามมื้อแลงเพราะว่าผมก็เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเบิดเว้น ก็ได้พาไปเบิ่ง ศูนย์บัญชาการเพิ่น <laughs> ศูนย์บัญชาการเนี่ยเพิ่นจะไป แคมปิ้งบ่อยครับ ต่ออุปกรณ์มันโอ้ครบเลย อันนี้เป็นเตาบาร์บีคิวเป็นไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับในผู้ชายเขาคั่วเพิ่นเพิ่นพาเที่ยวนะครับ
เตาปิ้งย่าง ครับ
มีอย่างแนะนำพี่น้องนะครับนี่
ย่าง ก็มีอุปกรณ์ มีชุดกาแฟครับ มีชุดกาแฟ มีถังน้ำแข็งเนาะ
อืม
มีเตาแก๊ส
ครับ
อุปกรณ์ที่จำเป็น
แล้วพกแบบนี้ไปตลอดเลยไหมครับติดติดรถตลอดเลยไหมครับ
ครับแล้วมีเครื่องครัว ครับครับครับ
โอ้
ไปนี่พร้อมที่จะจอดรถปั๊บก็ เฮ็ดประกอบอาหารได้เลย มีทุกอย่างครับ
ว่า
พวกเครื่องปรุง
เท่าที่นั่งคุยกันเนี่ย
ครับ
ผู้ชายเขาคั่วพาเก็บมาเที่ยว กะสมกับซื้อสองคนนี้หรอก
ครับ <chuckles>
เพราะว่าเพิ่นมักอ่าไปกางเต็นท์
ครับ
ไปเที่ยวกางเต็นท์ตามอุทยานตาม
แม่นครับ
ธรรมชาติชื่นชมเป็นคนที่ชื่นชมธรรมชาติ
แม่นครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าโคกหนองนามาชมพระอาทิตย์ขึ้นโคกหนองนาครับเนี่ยมากางเต็นท์แล้วก็มา ซอยบานิพนจับเล็กจับขาง
ครับ
เฮ็ดเวียกซอยบานิพนสามมื้อล่ะ โอ้ได้การในการในการนี่ มันมีโทรศัพท์พร้อมตัว เป็นภูมิใจนำเสนอนี่ครับนี่โทรศัพท์ อิเล็กสันสมัยตะกี้ครับ นี่ผมกับบ่ทันครับพี่น้องครับรุ่นนี้
เอาไว้ถ่ายรูป
บ่ทันบ่ทันครับผมกับบ่ทันผมทัน ไอ้ตัวกระดูกหมาทันอยู่ได้เห็นเพิ่นใส่อยู่กับไอ้ตัวอหย่างอะ ตัวโลเกีย
โนเกียเนาะ
นี่เป็นโทรศัพท์ตะกี้โทรศัพท์มือถือ นี่ครับก่อนที่เขาจะมีสมาร์ทโฟนใส่คู่มือนี่นี่คือ generation แรก ของยุคโทรศัพท์มือถือครับนี่ โอ้บ่ได้หน่อยนะครับนี่ถือหิว สมัยตะกี้ถือหิวลงรถนี่เท่ขนาดเอ่อปะนั่นปะครับ
แม่นแม่นแม่น
เอาปะ สมัยตะกี้
ย้อนไป โอ้ยี่สิบกว่าปี ประมาณยี่สิบกว่าปีขึ้น
อืม
ครับโดน เก็บไปดนแล้วครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหม่องครัวของครัวเคลื่อนที่
ครับ
กับหม่องนั่งพักผ่อนของเพิ่น ทางทางใต้นี่ก็จะเป็นโอ้มีติ๊กเกอร์ประเทศดำแอดเวนเจอร์พร้อมนี่
ครับ
อ่า <laughs> ทีมงานทีมงานครับ
ติดเบิดหลังท้ายรถท้ายรถติดเบิดเลย
ครับ ก็สิมีเครื่องครัวอยู่ในนี่มีถังน้ำแข็งเอาไว้เอาไว้อ่า ใส่แซ่พวกอาหารพร้อม
พวก
ครับ
อาหารแช่เย็นพวกนี้เนาะพวกเครื่องดื่มต่างๆ
ครับ เครื่องดื่มต่างๆมาหม่องนอนบัดนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมพาไปชมหม่องนอน
ครับครับ
อ่ะให้ผู้ชายเขาครัวเพิ่นพาไปชมหม่องนอนครับ
ครับผมก็ผมก็สินอนในรถครับ โอ้ยที่นอนยังบ่ได้เก็บเลยบัด
จ้าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นอนประมาณนี้ประมาณนี้
โอ
ที่นอนใน้รถ ครับ
นี่
อ่านอนในรถ
บ้านเคลื่อนที่ครับไปได้ทุกที่
ครับครับ ครับบ้านนี้พ่นเบิ้งครับ
ที่มีถนน ไปได้ทุกที่ที่มีถนนครับ
<laughs> นอนในรถ
นี่เพิ่น ดัดแปลงรถเป็นหม่องนอนแล้วครับไฟไฟมีไว้ใส่
เป็น
มีไฟไว้ใส่
กล่อง power box
กล่อง power box
ครับ
ที่เอาไว้ใส่
เก็บไฟ
เวลาไปป่าที่มันมีไฟฟ้าก็
ครับครับ
ใส่ชาร์จแบตโทรศัพท์ใส่
ครับครับ
อำนวยความสะดวกแสงสว่างนะครับเนาะ
ครับ
โอ้คักคักเบาะหนา มีแค่เบาะคู่เพราะว่า
ครับ
เอาไว้ไป
มันมีแต่บ่อน้ำนะครับ
ครับ เบาะข้างหลังก็เอาเปลี่ยนเป็นห้องนอน
ครับ ครับ
มีทั้งตู้เสื้อผ้ามีทั้งหม่องนอนโอ้ครบ
ครับมีหมองนอนไอ้อันนี้ก็เป็นกัน แต่ว่ามันนี้บ่ได้ดึงออกมาเป็นกันสาดขางรถ
ว่า นี่กันศาสตร์ อ๋อ
สาดขางรถ ฮะ
เอาไว้เวลา
แล้วก็สิบ่นั่งได้กันแดดจักหน่อย
เวลาไปนั่งชมวิว
ครับ
เวลาแดดร้อนๆดึงออกมา
ครับครับดึงออกมา
โอ้คัก ผมเคยคิด
กันกันสาด
คิดว่าอยาก อยากจะไปแบบนี้แหละแต่ยังยังยังบ่มีโอกาส
ครับ ครับถ้ามีโอกาสเพราะว่าบานิพนธ์นะพาน้องปิ้นน้องเพียไปเที่ยว
เมื่อก่อน ครับ
ครับ
เมื่อก่อนไปกันก็เอาลังขึ้นหลังรถ
ครับ
เต็มไปกันบ่อยครับเป็นไปตกป่ากับน้องปิน
ครับ ครับ
กับน้องที่แอล แต่กับคิดกันไว้ว่าเฮ็ดห้างแล้ว
ครับ
มีห้างอยู่ แล้วก็จะสิพากันไป
ค่อยๆไปเนาะ
แบบนี้คือกัน
ครับ
อยากพา อ่าน้องปิ้นอยากพาที่แอลไปเปิดหูเปิดตาเบิ่งบรรยากาศประเทศไทยบ้าง
ครับ
อ๋อนี่เป็นกัน
ครับ
กันศาสตร์
ครับสา
โอ้คักคักคัก ถังดับเพลิงของผมตัวนี้
ถังดับเพลิง <laughs> นี่ว่าดับบงดับเบลเนี่ยเด็กออกกำลังกาย
safety <laughs>
ครบไปเลยครับ
เออ แบบนี้เนี่ยออกจากบ้านสักเป็นปีก็ได้ตัวนี้ <laughs> เที่ยวไปเรื่อยๆ
มีค่าน้ำมันก็ไปได้เรื่อยๆ
<laughs> เที่ยวพร้อม
ดู ครับ
มีเสี่ยวหามีที่นอนพร้อม
ครับ
มีอุปกรณ์ชุดครัว
ครับ
ชุดพักผ่อนพร้อม โอ้คักคักคัก
ของสร้างงามงาม
โอ้หน้าใหม่เบิดครับ อ่ะก็ขอบคุณผู้ชายเขาครัวพากินพาเที่ยวครับป้า
ครับ
ซอยบาวนิพนธ์มาเล่นน้ำมาเยี่ยมมายาม
ครับ ครับ
ถามสาธุสุขทิพย์กันมาให้กำลังใจ
ครับครับ
แล้วก็มาซอย เพชรกับเขาวให้บาวนิพนธ์ได้ฝากท้องจับเล็กจับขางซอย
ครับ ครับ ครับ
เห็นว่ามื้อนี้สิเดินทางกลับกะ
ครับครับ
อ่ามีโอกาสก็แวะเวียนมาครับแวะเวียนมาหากันเพราะว่าอยู่ใกล้ๆครับวาริชภูมิ
ครับครับ ครับครับ
สกลนครคนบ้านเดียวกันครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวให้ผู้ชายเขาคั่วเพิ่น ฝาก ฝากผลงาน ฝาก
ครับ
จักหน่อยครับกับพี่น้องบ่าวนิพนธ์นะครับ
ครับครับก็ ครับฝากนะฮะฝาก เอฟ ซี บานิพนธ์นะครับเนาะ ฝากช่องผู้ชายเขาครัวพากินพาเที่ยวนะครับ อันนี้ผมก็มาเยี่ยมมายามเป็นเทื่อที่สี่แหละ
ครับ
ครับเป็นมิตรภาพดีๆอบอุ่นครับมาหาบานิพนธ์ครับ อบอุ่นเพิ่นต้อนรับดีดีนะครับ ก็เป็นก็เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วตอนนี้ครับเป็นเนาะ
ครับ จริงๆครับ
ฝากนะครับ ครับครับ
อ่ากะเป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้เอ่อผู้ชายเขาครัวครับพี่น้องครับฝากพี่น้องไปเป็นกำลังใจไปเบิ้ง
ครับครับครับ ครับครับ ครับ
เพิ่นเฮ็ดก็ต้องกินแซ่บไปเลยครับ ผมบ่ได้ย่องเพิ่นดอก
ครับ
แต่ถ้าพี่น้องเห็นเพิ่นนี่
ครับ
เห็นรถคันนี้ เห็นผู้ชายคนนี้
ครับ
ลองให้เพิ่นเฮ็ดแนวกินให้ซิมเบิ่งครับ
ครับ
โอ้แซ่บครับแซ่บแซ่บ
ครับครับ
เมนู ส่วนหลายจะเป็นอาหารไทยเนาะ
ครับเป็นอาหารไทยเป็นอาหาร
ครับ
ได้ทุกประเภทครับปิ้งย่างพวกผัดพวกทอดพวก
อ๋อ
ยังหลายเมนูยังบ่ได้เฮ็ดให้บาริพลชิม
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี้ได้กินในพามกุ้งบ่
พลากุ้ง
ผ้ากุ้งอ๋อผ้ากุ้ง
ครับครับพลากุ้งครับ
ผ้ากุ้งโอ้ปานไปกินอยู่ร้านสั่งกินอยู่ร้านยังบ่แพงเอ้ยยังบ่อนยังบ่แซ่บปานนี้
ครับ ครับ ครับ
บ่เอว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราเคยกินอยู่ร้านว่าซั่น
ครับครับครับ
อ่าเมื่อก่อนนี่เป็นต้มโค้งนะครับเนาะ
ครับครับ
ต้มโค้งก็ได้กินแต่อยู่มาม่าในมาม่า
ครับครับ
แล้วมากินเมื่อคืนเนี่ยโอ้แซ่บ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 ครับ
ครับ
สดพากันสดบ่ว่างบวง
ครับ
อ่าขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ผู้ชายเขาครัวพากินพาเที่ยวครับ บรรยากาศตอนนี้ นาทีประมาณเจ็ดโมงแล้วพระอาทิตย์พ้นปลายใหม่เอ้า มาแล้วตัวนี้พระเอกของเขาอ่ะ ฮะ
ถ่ายรูปงามงามว่ะ
ฮะ
งามว่ะ
งามปะ
งามงาม
นี่
ขนาดตื่นสวยอยู่นี่
อุทยานแห่งชาติโคกหนองนาเนาะ <laughs> นี่ครับ
มื้อเช้านี่งามมื้อเช้านี่งาม
นี่ระเบียงเอาไว้ชมพระอาทิตย์ขึ้นครับนี่
แสงดีมื้อเช้านี่สี
หน้าฝนนี่ก็ชุ่มชื่นกบห้องเต็มเลยครับ
สวยเลย
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีครับมีหมอก
มันมีหมอกนำนะ ครับ
บางมือขาวเลยนะครับ
ครับครับ
ปลานี่นะ
บางมือนี่ขาวเบิดเลยแนมไม่เห็นอย่างเลยครับ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศดี ฟันดีป่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ
โอเคอ่ะ
ดำปื้อปื้อ
วามเปื่อยๆต่างคนต่างดำเอายามัน คนเฮ็ดเวียกเนาะ
หัวกระตือน
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ครับ นอน
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็นั่งคุยกันเด็กนะจังหน่อย
พักผ่อน ครับ
แล้วก็เฮ็ดเวียกเมื่อยแต่ละมื้อ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องชมบรรยากาศอยู่สวนครับช่วงนี้ก็ เฮ็ดห้างอยู่นี่ครับบวกกับโควิดไปไสบ่ได้ครับการนำเสนอเรื่องเล่าว ต่างๆอยู่นี่แหละครับ
มาพี่ มาพี่น้องเบิ่งมุมนี้เนี่ย
โอ้มุมนี้พี่น้องเลยครับโอ
เนี่ย อาร์ต้งามขนาดเลยดิ
ครับ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศ
สมมุติ
ดวงอาทิตย์อยู่ปลายไม้ครับ
สมมุติเอาเนี่ย สมมุติเอา
เอาเอาสมมุติเอาเลย
ถ่ายรูปงามบ่
โอ้เออเอาเอา
มันสิเป็นอาร์ตบ่สิเป็นยอดแสง
อาดอาดอาด
จับจับฟางแล้วโยนขึ้นนะ
อ่า โดดเขากองฟางเนาะ
เนี่ยมันสิเป็นภาพงามบ่ ทุกคนต้องบางคนต้องมุมมองต่างกัน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ